ก็คือที่พวกหนูชอบอาชีพเกษตรนะคะ เพราะว่าที่บ้านของพวกหนูได้มีการปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอยู่แล้วค่ะ
พี่สองคนนะคะ พี่ตีกับพี่หวาน มาจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครปฐม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตีพรหมอ้น นักวิเคราะห์นโยบายและแผน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบการดำเนินโครงการบูรณาการร่วมกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่ค่ะ สาเหตุที่เลือกโรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์นะคะ เนื่องจากสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะ ให้บูรณาการจัดทำโครงการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่และสถาบันการศึกษาในพื้นที่นะคะ ดิฉันก็เล็งเห็นแล้วว่าโรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์นะคะ เป็นสถาบันการศึกษาที่มีความพร้อม ทั้งในด้านผู้บริหารบุคลากร นักเรียนนะคะ โดยโรงเรียนเนี่ยจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งคุณครูเกษตรเนี่ยก็ได้สอนให้นักเรียนนะคะ เพาะเห็ดนางฟ้านะคะ
ตอนนี้นะคะทางเราได้ส่งเห็ดขายทางโรงอาหารแบบแบบสดอย่างเดียวค่ะ เลยทำให้ทางเรานะคะ ได้รายได้ในทางเดียวค่ะ
สำนักงานสภาเกษตรกรของจังหวัดนครปฐมนะครับ ได้เข้ามาสอนในเรื่องการแปรรูปของเห็ดนะครับ เราก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นครับ
งานตรวจบัญชีสหกรณ์นครปฐมนะคะ มาสอนเรื่อง บัญชีครัวเรือนและการจัดทำบัญชีฟาร์มค่ะ ซึ่งความรู้ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็จะนำไปใช้ในการจัดทำบัญชีต้นทุนของกลุ่มยุวเกษตรต่อไปค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณเล่นะคะ ที่ให้ความรู้กับพวกหนูนะ แล้วก็ทำให้พวกหนูได้ นำเห็ดจากการที่พวกหนูได้เรียนรู้จากศูนย์ของครูค่ะ ไปประกอบอาชีพที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ไม่ต้องลบเงิน เราไม่ต้องรบกวนเงินของผู้ปกครองด้วยครับ ก็คือเรานำเห็ดตรงนี้ไปขาย เอามาประกอบอาหารแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะครับ